สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราเนี่ยจะมาแจกบ้าน Labubu กันค่ะทุกคนเป็นบ้านสีชมพูนะคะ นี่เลยก็คือแต่งตัวเป็นธีมสีชมพูวันนี้เลยนะคะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวจะมีการแจก ID นะคะ ช่วงท้ายๆคลิปนะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ เราต้องขับรถไปที่สถานที่นั้นก่อนนะ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราขับรถก่อนนะคะ บอกเลยว่าเซียนขับรถมากนะ โอเคทุกคนเราก็จะขับไปเลยนะ อยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ ทุกคน นี่เลย ก็เดี๋ยวจะปรับมุมกล้องรถแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมทุกคนในมุมสูงก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ มีชื่อคนสร้างอยู่ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็นี่เป็นบ้าน Labubu ของจริงนะ สีชมพู อันนี้เป็นชั้นล่างนะคะ ก็จะมีเป็น ที่นั่งนะคะ นี่ที่นั่งยังเป็น Labubu อ่ะทุกคน คือมันน่ารักมากเลย เป็น Labubu แบบนี้เลย อันนี้เป็นที่ดูทีวีนะคะ มีโซฟา Labubu สีเขียวด้วย มีรุ่น secret ไหมเนี่ย เอาล่ะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่านะคะ มี2ชั้นนะคะ ก็ จะตกแต่งไปด้วย Labubu นะคะ หน้าตาน่ารักมาก อันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีชั้นหนังสือแล้วก็ตรงนี้เลยเตียงนอน อันนี้น่ารักจริงๆนะ เหมือน Labubu จริงๆเลย เป็นสีฟ้านะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูในมุมสูงนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นในมุมสูงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ Labubu นะคะทุกคน จะบอกว่าราคาแรงมากเลยนะ ตอนนี้อยากได้มากเลย ใครมีบ้างนะ Labubu ที่บ้าน อันนี้เป็น ID ของน้องนะคะ สามารถมาดูกันได้นะคะ มาเล่นกันได้นะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย